สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากตุรกีเด้อค่ะ มาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะมื้อนี้พันเอาคลิปเฮ็ดอาหารนะคะเฮ็ดกับข้าวนิดๆหน่อยๆมาฝากให้รับชมนะคะมื้อนี้ก็เป็นเมนูเอ่อแกงมะเขือนะคะ แกงมะเขือใส่เนื้อนะคะ ทุกคนพันก็ผัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่อยได้มาถ่ายนะคะ ก็เป็นเอ่อขั้นตอนแรกก็สิเป็นผัดหอมนะคะผัดหอมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ใส่เกลือใส่ใบมิ้นนะคะ ใส่พริกไทยเนาะค่ะ แล้วก็เอาเนื้อลงไปผัดเนาะค่ะ เอาเนื้อลงไปผัดเสร็จแล้วนะคะ พันก็เอามะเขือนะคะ ลงไปผัด แล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำก็ประมาณแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะค่ะ มื้อนี้พันก็ใส่น้ำพอขลุกขลิกพอดีนะคะกะว่าสุกแล้วก็ น้ำแค่พอดีนะคะ เป็นเมนูกับข้าวแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนก่อนที่สิพากันออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนมื้อนี้กะว่าสิพากันไปตกปลาเนาะค่ะ พากันไปตกปลาไปเล่นคลองนะคะ เห็นคนไปตกปลาหลายแล้วเพิ่นก็ได้ปลานะคะเพราะน้องลิซ่าเพิ่นชวนไปนะคะเพิ่นอารมณ์ดีนะคะ เป็นคลิปที่พันถ่ายวันเสาร์นะคะ ทุกคนช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยพันถ่ายคลิปเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอามาฝากให้รับชมนะคะมื้อนี้นอกจากแกงมะเขือนะคะก็สิหุงข้าวนะคะ ทุกคนแล้วก็สิมีเฮ็ดขนมคุกกี้กับน้องลิซ่านำนะคะ ทุกคนเฮ็ดขนมคุกกี้ให้น้องลิซ่าหยิบกินนะคะ เวลาเพิ่นนั่งเล่นนะคะ กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ไปนั่งเบิ่งทีวีเนาะค่ะ เพิ่นก็สิหยิบกินขนมนะคะ ทุกคนขนมกับน้ำผลไม้นะคะเพิ่นก็เฮ็ดขนมคุกกี้ให้เพิ่นนะคะ เป็นกิจกรรมสนุกๆนะคะเฮ็ดกินเล่นกันนะคะ แม่ลูกนะคะ ทุกคนแกงมะเขือนะคะพอเราผัดมะเขือเติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ พันก็ใส่มะเขือเทศลงไปนำนะคะมะเขือเทศสับหรือว่ามะเขือเทศปั่นก็ได้หรือว่าเป็นซอสมะเขือเทศก็ได้ที่เราเฮ็ดไว้เนาะค่ะก็แล้วแต่แต่ละบ้านนะคะเฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะ บางเที่ยพันก็ใส่มะเขือเทศปั่นนะคะ เราปั่นไว้นะคะเราปั่นไว้เรามาใส่ก็ได้นะคะก็ละเอียดดีเนาะค่ะ แต่ถ้าเป็นสำหรับมื้อนี้พันบ่มีไงคะพันก็เลยใส่มะเขือเทศสดที่พันสับนะคะ หลังจากเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะ พันก็สิปิดฝาไว้นะคะ ให้มะเขือสุกเนาะค่ะ เนื้อเพิ่นก็สิอยู่ข้างล่างนะคะเราบ่ต้องคนหลายเนาะค่ะเราก็เติมมะเขือลงไปแล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วก็ปิดฝาสามารถปิดฝาได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเอ่อเวลาเราวางมะเขือเทศไว้ข้างบนเนื้อนะคะสิเฮ็ดให้เนื้อ
ออกมาแล้วค่ะคุกกี้ของเราคุกกี้
มีความนุ่มนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะของแม่บ้าน ตุรกีเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดกันเนาะ
yeah this is a cookie this one you ลูก
ตอนแรกพันก็เฮ็ดแบบว่าโดยวิธี ของพันแบบบ่มีเคล็ดลับนะคะบ่รู้นะคะพันไปคนคนเนื้อแล้วก็
not ah small yes no
ให้มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ
no
ถ้าเฮ็ดแบบนั้นนะคะ เนื้อเนื้อเพิ่นก็สิตุ๋นแบบบ่สุกดีนะคะบ่บ่นิ่มนะคะ ทุกคนเวลาเรากินเนาะค่ะ แล้วไฟเราก็ใช้ไฟขนาดกลางๆนะคะค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ ทุกคนก็คือตุ๋นเพิ่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
not put sugar
ใช้เวลาบ่โดนนะคะ
เราก็จะโรย
มะเขือมะเขือสุกนะคะ ก็คือเนื้อเราก็สุกไปนำนะคะ
น้ำตาลนะลูก
ทุกคนใช้เวลาบ่โดนประมาณ น่าจะประมาณ สามสิบ นาทีนะคะแล้วช่วงที่รอข้าวกับแกงสุกนะคะพันก็มาเฮ็ดคุกกี้กับน้องลิซ่านะคะเฮ็ดคุกกี้ก็เฮ็ดแป๊บเดียวนะคะ
ใส่จานแล้วนะคะ จัดใส่จานแล้วนะคะเนาะนอนลูก you make beautiful น่ากินมากเลย
ทุกคนพันก็ผสม
ฮะ
เเนยนะคะ เนยน้ำตาลแล้วก็แป้งนะคะ ทุกคนแล้วก็ผงวานิลาเนาะค่ะ ก็ผสมแป้งนะคะ ผสมแป้งคลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วพันกับปั้นคุกกี้นะคะ เอาใส่ถาดค่ะ ทุกคนเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ ส่วนใส่ข้างในพันก็ใส่เป็นช็อกโกแลตพุดดิ้งให้น้องอีซ่าเนาะค่ะก็เฮ็ดเองเบิดนะคะ ช็อกโกแลตผสมนมแล้วก็ วางให้เพิ่นเย็นสักพักนึงแล้วก็มาใส่ใส่นะคะ ค่ะหลังจากที่เรากินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารอาหารเที่ยงนะคะ ทุกคนก็บ่ถึงเที่ยงดอกประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงนะคะมื้อนี้ก็กินข้าวไวจักหน่อยนึงเพราะว่าเราสิออกไปตกปลากันนะคะ แต่ว่าพอออกมาข้างนอกนะคะ แดดแรงแรงค่ะทุกคน แดดร้อนมากๆเลยนะคะ เบิ่งอุณหภูมินะคะ สามสิบเอ็ด องศานะคะ ทุกคนแต่ว่า เราออกมาผิดเวลานะคะเราต้องออกมาตอนช่วงประมาณช่วงเช้านะคะ มาเช้ากับตอนแลงนะคะ ทุกคน พอเรามาถึงนะคะ คนที่เขาตกปลาอยู่แล้วก็คือเขาทยอยกลับบ้านแล้วค่ะ ทุกคนเพิ่นก็ได้ปลากลับบ้านกันนะคะ แต่ว่า เรามาตอนแดดเปรี้ยงนะคะ ทุกคนสิอยู่ได้จัก
We need wait ลูก we need wait.
พอฮอดชั่วโมง
You bring chair ลูก
บ่นะคะมาลุ้น
You bring your chair and come
กันนะคะ มื้อนี้ก็กะมาเล่นมาชมบรรยากาศซื่อๆนะคะบ่ได้มาจริงจังนะคะ ทุกคนบ่ได้ จริงจังมาตก
Come sit here.
ปลานะคะแล้วทีนี้ประจวบกับบรรยากาศมันร้อนแรงค่ะ
You can look yourself.
บรรยากาศแดดออกแบบเปรี้ยงมากเลยนะคะ ช่วงแล้วพอมาได้ชั่วโมงหนึ่งนะคะฮอดเที่ยงนะคะ
อันนี้ของน้องอีซ่านะคะ
แดดแรงขนาดเลยค่ะ ทุกคนอยู่บ่ไหวค่ะ
ของน้องอีซ่า
พันก็เลยบอกพ่อน้องอีสาว่า กลับบ้านเถอะ <laughs> ชวนกันกลับบ้านนะคะบ่ได้ปลานะคะปลาอยู่ไสสิมากินเบ็ดยามนี้นะคะ
อันนี้ของบาบา ดูซิว่าวันนี้จะได้กินปลา
แดดร้อนปลาก็หลบลงไปใต้น้ำเบิดละค่ะน้องอีสาเพิ่นก็นั่งเฝ้าเบ็ดของเพิ่นนะคะ เพิ่นมีเบ็ดน้อยนะคะ มานำนะคะ มาลองนะคะ มาทดลองตกปลานะคะ ทุกคนข้าวโพดเห็นเพิ่นตกปลาอยู่นี่เพิ่นใส่ข้าวโพดค่ะ ทุกคนใส่ข้าวโพดใส่ขนมปังนะคะ ใส่แมลงนะคะ ทุกคนที่เพิ่นเอามาตกปลากันเนาะคนที่เขามาก่อนเพิ่นก็ได้ปลาเด้ค่ะ เพิ่นก็ได้ปลากลับบ้านเนาะ
This one Isa. Oh yeah. We wait fish ไหม We wait fish come เหรอลูก Ah, this one แปลว่า big one. But have big one. Okay. ทุกคนรอชมนะคะ ว่าจะได้กินปลาไหมวันนี้ วันนี้มาตกปลากัน ร้อนมาก มาสิบโมงเช้า พอลงโพสต์เสร็จก็มาเลยนะคะ รอดูนะจะได้ปลาสักกี่ตัวนะคะทุกคน ส่งกำลังใจทุกคนนะคะ Not go you you must sit and no speak be quiet be quiet you must wait Hadi I not speak I not speak yes.
จะได้กินปลาไหมวันนี้ วันนี้จะได้กินปลาไหม What you think ลูก What you think ฮะ You we we have fish มานะ
ก็นั่งรอพ่ออีสาอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละค่ะ ชั่วโมงกว่าๆก็เลยชวนกันกลับบ้านนะคะร้อนบ่ไหวแล้วที่นี่พอดีว่าลุงเพิ่นก็โทรศัพท์มาตามพอดีนะคะ ลุงเพิ่นโทรศัพท์มาตามว่าให้ไปเก็บผลไม้อยู่สวนนะคะ ไปเก็บมะเดื่อนะคะมะเดื่อเริ่มสุกแล้วเพิ่นว่านะคะ พอดีว่าพ่อน้องเอซ่าเพิ่นปลูกไว้สวนนะคะ ปลูกมะเดื่อไว้หลายต้นนะคะ แล้วทีนี้ก็ เอ่อเพิ่นก็พี่ชายเพิ่นบอกว่ามะเดื่อเริ่มสุกแล้วนะคะ ให้มา เก็บมะเดื่อนะคะก็ไปนั่งคุยกันไปเล่นกัน
We can
อยู่บ้านพี่ชายต่อล่ะค่ะ
we can have fish today.
ทุกคน มื้อนี้ก็เลยบอกพ่อน้องเอซ่านะคะ บอกว่ารอบหน้ามาตอนเช้าๆมาแต่เช้าๆตีห้าหกโมงเช้าจั่งซี้นะคะ
I will look. ไม่มีวี่แววเลย
แล้วก็ มาช่วงค่ำหรือว่ามาช่วงค่ำเนาะค่ะปลาค่อยสิ
อีซ่า
ได้เนาะค่ะเพราะว่ามันใช้เวลาเนาะค่ะนั่งตกปลาแม่นบ่เฝ้าเบ็ดจั่งซี้น่ะมันแดดร้อนมันอยู่บ่ไหวนะคะก็เป็น กิจกรรมครอบครัวสนุกสนุกเนาะค่ะเรื่องของเรื่องน้องก็น้องเอซ่าเพิ่นก็อยากมาตกปลาล่ะค่ะพ่อเพิ่นก็บอกว่าสิไปตกปลานะเพิ่นก็ชวนลูกสิไปตกปลาลูกก็เลยอยากมานะคะ
He come already ตกใจหมดเลยอะ ตกใจหมด อีซ่า not go
ก็เลยได้พามาเล่นนะคะ
What happening?
หลังจากนั้นเราก็ไปบ้านลุงกันเนาะค่ะบ้านลุงบ้านบ้านหลังเก่าบ้านแม่ย่าที่ให้คนเช่าอยู่นะคะก็พากันไปนั่งกินชาอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ
มาวิกมา
ทุกคนอยู่สวนเนาะค่ะ นั่งไปนั่งมาก็จนฮอดสี่โมงห้าโมงแลงเนาะคะพี่ชายเพิ่นก็เฮ็ดอาหารเลี้ยงนำนะคะ ทุกคนก็เลยได้นั่งอยู่ยาวเลยนะคะน้องอิซ่าก็พอดีว่ามีหมู่เล่นนะคะ มีหมู่เล่นอ่าเพื่อนบ้านเนาะค่ะ มีญาติมาเพื่อนบ้านเพิ่นมานะคะเพิ่นก็เลยเอาน้องอิซ่าไปเล่นนำพอดีนะคะ มีหมู่เล่นเพิ่นก็เลยเล่นยาวเลยนะคะ ผู้ใหญ่ก็นั่งคุยกันไปจนว่าฮอดค่ำนะคะ ค่อยพากันขับรถกลับบ้านเนาะค่ะนี่ก็บ่มีหยังอัปเดตมากมายนะคะ ทุกคนพันก็เอาคลิปมาทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าไผคิดฮอดก็ให้พาไปหากันอยู่คลิปสั้นนะคะ ช่วงนี้พันเฮ็ดเฮ็ดคลิปสั้นลงทุกมื้อนะคะ แต่ว่าคลิปยาวอาจสิบ่ค่อยได้ลงแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ